พูดเอาแต่ได้ หลอกใช้คนอื่นละเก่งนัก
พี่น้องครับ กลุ่มที่ต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยกันได้ ผมก็บอกว่าเนี่ยไปบอกพ่อสิ ไปบอกแม่สิ ไปบอกลุงป้าน้าอา บอกคนในครอบครัว บอกเพื่อนบ้าน บอกอะไรก็ได้ แล้วสัญญากับเขาว่าเดี๋ยวหนูจะตั้งใจเรียน เดี๋ยวผมจะเป็นเด็กดี นี่แหละครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด
นี่ผมไม่ได้พูดเพื่อเจาะจงไปที่การเลือกตั้งที่จังหวัดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้ฟังคุณโรมพูดอย่างนี้นี่ ผมคิดว่ามีความจำเป็นต้องตรึกตรองให้ดีแล้วล่ะ ว่าเขาเรียกร้องให้พวกท่านออกไปเป็นหัวคะแนนออร์แกนิก หัวคะแนนธรรมชาติต่างๆ นานา หาเสียงให้ผู้สมัครของเขา ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่เคยอยู่ในพื้นที่ ไม่เคยมีผลงานอะไร แต่ขายยี่ห้อพรรคก้าวไกล พรรคส้ม พรรคประชาชน โดยสร้างคำขึ้นมาเพื่อเอามากดดันท่านหัวคะแนนทั้งหลาย บอกว่าถ้าใครต้องการความเปลี่ยนแปลง จะต้องพลีชีพ ต้องยอมตาย ต้องยอมลำบากต่างๆ นานามากมาย เพื่อให้คนพวกนี้ได้เข้าไปมีอำนาจ
นี่แหละครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด
<laughs> พี่น้องลองใช้หัวใจตรองดูเถอะครับ น้องๆ ลองตรึกตรองดูเถอะครับ ว่าการที่พรรคการเมืองพรรคนี้เข้าไป เขาทำอะไรเพื่อประโยชน์ของคนไทยไหม ยายอุ๊งอิ๊งไปเจรจาเขมรมานี่ทำข้อตกลงมาเจ็ดข้อ พรรคก้าวไกลได้บ่นอะไรสักคำไหม ไม่มี พรรคเพื่อไทยจะไปทำ MOU 44 จะยกบ่อแก๊สบ่อน้ำมันขนาดใหญ่ของเราไปแบ่งปันกับเขา พรรคก้าวไกลได้พูดอะไรสักคำไหม ยายอุ๊งอิ๊งเอาเงินไปแจกหัวละหมื่น หัวละหมื่น ตัดทอนงบประมาณต่างๆ นานา ไม่สามารถพัฒนาอะไรประเทศไทยได้เลย ถามว่าพรรคก้าวไกลได้พูดอะไรไหม แล้วไอ้ที่สัญญาไว้นโยบายดีๆ 300-400 ข้อ โอ้โห ปั่นล้างสมองพวกเราคนไทย บอกว่านี่ไงคือความเปลี่ยนแปลง พอได้เข้าไปมีอำนาจจริงๆ ทำอะไรไหม อย่าบอกนะว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน เป็นฝ่ายค้านก็ทำงานได้ เป็นกรรมาธิการต่างๆ คุณมีอำนาจผลักดันนโยบายต่างๆ ได้ แต่พวกคุณไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆ สิ่งที่พวกคุณทำก็คือ เชิดชูพม่า หาผลประโยชน์ต่างๆ มาให้เขา ให้บัตรประชาชนเขา ให้สิทธิต่างๆ นานากับพวกเขา รวมหัวกันกับไอ้พวกพรรคเป็นธรรมอะไรโน่น ปกป้องอุยกูร์โน่น ไปยุไปแหย่ให้สามจังหวัดชายแดนใต้แตกล่มสลาย ทำลายประเทศไทย นี่ไงสิ่งที่พวกคุณอยากจะเข้าไปสร้างความเปลี่ยนแปลง มันมีแต่ความเสียหาย ความวินาศสันตโลเกิดขึ้นกับประเทศไทย แต่มันไม่มีอะไรดีกับประเทศไทยเลยนะ
นี่แหละครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นต้องถามว่าการที่คนของพรรคประชาชนออกมาเรียกร้องให้คนไทยตั้งมากตั้งมายไปเป็นหัวคะแนนให้ ไปทำงานรับใช้พวกคุณนี่ เพื่ออะไร คิดว่าคนเหล่านี้เป็นควาย เป็นสุนัขรับใช้ กินหญ้า กินขยะ กินอะไร กินแทนข้าวหรือยังไง ไม่ละอายใจบ้างเหรอ ไม่เคยทำประโยชน์ แถมสร้างความเสียหายให้ประเทศไทยขนาดนี้ ยังมีหน้ามาเรียกร้องให้คนไทยไปเป็นสุนัขรับใช้พวกคุณอีกเหรอ พวกเราคนไทยตรึกตรองเอาเถอะครับ คนน่ะมันไม่ใช่หมูใช่หมานะ ใช้สติปัญญาใช้ความคิดพิจารณาเถอะครับ ว่าไอ้พวกนี้ที่มันมาหาเสียงนี่มันต้องการอะไร มันรักประเทศไทย มันรักคนไทย หรือมันรับใช้เจ้านายฝรั่งมาทำลายประเทศของเรา